รถใครไม่รู้แต่ไม่ใช่รถกู
เดี๋ยวกูดูลงไหลก่อน ได้รูปสองแล้วมั้ง
มาแล้ววัยรุ่นสับต่อเอ้ยต้องรวมปูนหน่อยดิรวมปูนรวมปูน
มีใครเข้ามาจกเลยเมื่อวานน่ะ
อ้าวจบ
ไม่มีคน
ไม่อะไรเพื่อน
วันนี้ด้วย
ใช่
วันนี้ด้วยเหรอ
รัดเข็มขัด
เดี๋ยวกูไปช่วยจกเองไอสัตว์มานี่มาไม่ได้เรื่องต้องให้ขุนกูตลอดมานี่มา อยู่ไหนอะอยู่ไหน
ลงไหลลงไหลลงไหล
แต่รถกูหนีตำรวจไม่ได้นะ
หนีได้หนีได้หนีได้
รถกูว่าสามสองล้านอะนะ
เดี๋ยวกูหนีให้มึงมาพร้อมกูเด็ก
มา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 
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ไม่มีหรอครับ ไอเรื่องเขากำลังวุ่นวายปูนนี่รอกิจกรรมนะ
อะไรนะเรื่องอะไรเรื่องพูดอะไรเมื่อกี้ฟังไม่ทัน เฮ้ยขอบคุณปูซ่าซาจังครับผมขอบคุณกูธีรพงศ์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับป๋า
มันจะมีปูนที่น้องๆที่ไม่ได้มาให้มีต้องรอ
ครับ
อยู่ที่พวกมันเยอะไม่ไม่มีใครมาให้กูเลย
เออน่ารวมปูนหน่อยเพื่อนไม่งั้นเราจะได้รู้ว่าตอนนี้เราขาดเท่าไหร่จะได้ให้มันไปขึ้นปืนจะมีปืนเพิ่มมาอีกกระบอก
มันได้ประมาณสามสอง
ต้องต้องรอรวมไงมันต้องอยู่ที่อยู่ที่พวกมันเลยไม่มีไม่มียังไม่มีใครรวมปูนตั้งแต่ตีเสร็จอ่ะ
ครับระวังตกนะครับ
เอาซิมการ์ดมาให้แต่ก็ยังไม่หมดนะที่ให้มาแค่ไม่
แค่น้องซีเรียสจะวัดกับพี่ว่ะไอแวน
รักกูมากบอกว่าดีกับกูก็ได้ตำรวจแต่รถมันมีผู้หญิงนั่ง
ไอไอเรื่องมาก
กูเลยอย่างชอบ
เดี๋ยวกูดีเดี๋ยวกูดีให้ไงเพื่อน
เหรอเหรอเหรอเขาคงไล่มึงมั้ง
มารถจกหน่อยดิ
เห็นสภาพรถกูเขาคงไล่มึงมั้ง ถามมาสิตำรวจโง่มั้ง
เฮ้ยฮัลโหลมึงได้ยินกูป่าวะ
ได้ยินเพื่อนว่าไงจอน
เจอที่ไหนซีเรียสมันจะมันจะวัดกับกูเนี่ยไอ้เหี้ยกองปูนอ่ะ
เอามันมาอ้วนแน่เลยเกี่ยวด้วยเหรอวะไม่เกี่ยว
ระฆังมึงจำหอระฆังเราได้ไหมสี่กองอ่ะหอระฆังโรงพยาบาลกลางเราอ่ะ
ไอ้เฉินมาแลนเขียวเฉินมีรถแล้ว
เอาเรื่องเอาเรื่องไม่กูไม่เดี๋ยวกูไปกับแวนก็ได้ไงแวนแวนไม่มีใครไปด้วยไม่ใช่เหรอ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
เดี๋ยวกูไปกับแวนกูไปกับแวนก็ได้ แวนมารับพี่ตรงตู้ วี ไอ พี ดิ
ใช่ไหมวะไม่จำเป็นต้องมีหมอป่ะหรือไงกูแทงมันจกแล้วอ่ะจกใส่กูเลยอ่ะ
ก็แทงได้
ได้ทางนั้นไม่ใช่เหรอ
เป็นต้องมีหมอ
ตามเคลื่อนย้ายป่ะแล้วก็
ห้ามเคลื่อนย้าย
ใช่ห้ามเคลื่อนย้าย
อะไรกับมันเลย
มันรู้ว่าปล้นไม่ได้เว้ยไม่ทำตัวโคตรน่าเกลียดเลยเหี้ย กดจกแบบน่าเกลียดสัตว์กูจะบอกให้
ทำไมวะ
ไม่ได้ไงมันก็เลยจดจกเพราะว่าไงปูนก็เข้าตัวมันถุงนึงอยู่แล้วอ่ะ
มึงแทงมันตายก่อนก็จกไปก็ปูนก็แ
แล้วหมอไปไหนวะ
ไม่แล้วไปนุกจกอันนี้ดีกว่าเราไปท่าเรือล่างดีกว่าพี่เรา
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
รัดเข็มขัด
แก๊งไหนวะไอ้จอน
กองแรก
มานะเพื่อน
แก๊งไหนวะ
ต้องซีเรียสไงสัตว์เดี๋ยวก่อน
อ๋อ NOX ซีเรียสเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมาเพิ่มมัน
พี่
พูดเราไปจอพูดเราไปว่าไงเรื่อง อะไรนะเรื่อง
เลยนะแต่เราตีกับมันนะแต่ผมว่าผมจะเอาตังค์นะพี่
ใครนะหมายถึงหมายถึงใครนะเสียงเรื่องเบาขออีกที
น็อกน็อกน็อกซีเรียสอ่ะ
เออทำไม
อยู่ละครั้งนะถ้ากูหายไปคือเราตายนะกูบอกก่อนนะ
มันรอบแรกอ่ะ
เออ
พี่พี่เรื่องพี่ตอนนี้พี่เรื่องไปช่วยพี่จองก่อนดิ
ตีกับมันรอบแรกแล้วอะไรนะ มันยังไม่ให้ตังค์เหรอ
หมอสามแล้วนะหมอสามแล้วนะ
ใช่มันยังไม่ได้ให้ตังค์เราเลยนะพี่เราไปขอรอบนั้น
มันจะเอากูมันถือปืนมามันจะเอากู
ไปช่วยจอก่อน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 ช่วยจอก่อนช่วยจอก่อน
ที่ไหนที่ไหนนะ
จอจอซื้อเวลาหน่อยซื้อเวลาหน่อย
ที่ไหนวะจอด
เอาปืนจ่อกูทางโรงพยาบาลกลางแล้วอ่ะละครั้ง ละครั้งร้านเพชร
ไอ้ดุ๊กเอางี้ไอ้ดุ๊กโรงพยาบาลใหม่
เจอแล้ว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 
ไม่ลองไปกดให้
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ถึงกูถึง
อยู่บนซ้ายพี่เดี๋ยวบนซ้ายบนซ้ายบนซ้าย
กล่อง
สวย
ปืนกล่อง
สวยสวยสวย
หมอสาม
ไปซ้ำตัวน้องตัวน้องตาม
ตายแล้วเหลือตัวเดียว ไป
หมอกำลังเข้ามาเปล่ารอก่อนดิ
หนีเลยสัตว์สดจัด
ไม่กูอยู่หมูอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมา
งานแก้ป่ะดิเดี๋ยวมันมีอยู่แล้วงานจะจะแก้จะจะเก้อส้นตีนเลยอ่ะ
ไปสองคนไปสองคนไปสองคนลงรถแล้ว
เฮ้ยมาลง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 
เชี่ยไอเรื่องเล่นไปก่อนเพื่อน
ล้มล้มหน้าประตูเฉิน
ไปเพื่อนเรือมาเล่นตัวไหนเรือมาเล่นตัวไหนเรือมาเล่นตัวไหนไปปากหลาม
ไปไปไป
เออ
ตายพี่ตายตาย
ไปมาเรื่อง อุ้ยเฮีย น้องตาย ไปครับมาแวน
อย่าหน้ามาอีก ระวังนะ
เฮ้ย เอาเพลงมาก่อนหนึ่งเพลงกูหมดไอ้เชี่ยกูลืมดู
ไอ้สัตว์
กูโดนพิษกูโดนพิษ กูโดนพิษ
อันนี้
เฮ้ย
นี่นี่ โทษที มาจากพี่ล้วนๆพิษเมื่อกี้
โคเทคใช่ไหมไอเรื่อง
เออพี่ไป
มาจากพี่ล้วนๆมันปล้นไม่ได้ด้วยเหรอวะมันปล้นปล้นไม่ได้เหรอวะตอนนี้
หมอห้าหมอห้า
กูถามก่อนว่าตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะ
เอาง่ายๆนะ
รัดเข็มขัด
วิ่งมาจกปาดกูเลยกูก็เลยไปแทงมันเสร็จแล้วก็เหมือนมันมันก็ต้องเคลียร์กันถูกไหมเพื่อนมันก็วิ่งออกไปกูก็จกต่อแล้วมันก็กลับเข้ามาลุมกระทืบกู เห็นปะว่าเหมือนมันเป็นมันเป็นซีน
ใช่มันก็คือมันก็เป็นรอบใหม่มันก็
เพราะว่ามันจบที่กองนั้นไปแล้วอ่ะ
คือโปรเทค
มึงก็เอา protect มันออกดิ ไม่ได้เลิกเปรี้ยว
เพราะว่าอ่ะเพราะอ่ะเพราะว่าพอพอมึงมองตรงๆว่า
มันก่อน
นี้มันตาย
มันก่อน
จบแต่ว่ามันมีเพิ่มมาอีกสองคนมาเล่นพวกมึงต่อมันมันก็ต้องนับชุดใหม่ก็ได้
มันต้องไปนับชุดมันต้องไปนับชุดใหม่แล้วแสดงว่ามึงออกไปแล้วอ่ะมึงออกไปแล้วแล้วไปตามพวกมันแสดงว่ามึงต้องการแล้วคือถ้ามึงจะจบตรงนั้นมันจะจบเลย
มึงก็ไปตามมึงมึงไอ้นี่เดี๋ยวไอ้นี่มาดิมึงก็ไปปลด protect มันออกดิดูไปด้วยมึงก็ไปอะไรอ่ะ
ได้เลยแวนเฮ้ยไปว่าพี่อยู่เนี่ยนะอยู่ปั๊มบนนะ
อะไรเรื่อง
เออ
ครับพี่
ปลด protect มันออกดิ
พี่ก็ได้พี่จะ
ได้เลิกเปรี้ยวอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ลองไป
เรียกมันก็ได้
พี่เฉิน
ว่าไงเรื่องน้อง
จำแก๊งแดงที่เราตีรอบแรกได้ไหมที่เรามีเรื่อง
ก็เรือหนึ่งท่าเรือล่างคนเต็มเลยเรือแค่นี้ก่อน
กูเดาเล่น
ถ้าเรือล่างคนเยอะ
พี่เฉินครับเดี๋ยวให้ครับพี่เฉินพี่เฉินจะทำครับ
กินมากินมา
โอเคครับโอเคผมไม่แทงผมไม่แทงผมไม่แทง
ครับพี่เฉินโอ้ยจำลุงซูไม่ได้พี่เฉิน
เอ้าลูกซูเหรอ
ใช่ครับเออ
ทำไมเสียงเหมือนไม่ใช่เลยวะ เอ้าเหรอลูกซูเหรอครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่แทงเขาขอปูนแล้วกันนะครับผมไม่แทงผมไม่แทง
หมอมาแล้ว
โทษทีครับโทษทีครับ ครับขอโทษทีครับโทษทีครับ
เป็นประชาชนนะครับพี่เฉินครับเป็นประชาชนอยู่ครับ
โอเคโทษทีครับโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
มีข้างในพี่หลูกข้างในชัวร์มันให้มาเยอะปะเนี่ยเฮีย เยอะ
รัดเข็ม
อะไรอะ
มีข้าวไว้พี่
อุ้ยสัตว์ขายยาต่อด้วย เฮ้ยจ้าบ๊อบลี่สแมัทตัททำไมทำป้าผมกูยังไม่ได้ทำเฮียเลย
แบบนี้มันไม่ใช่
มือกูยังไม่ได้แตะโดนตัวเลย
แรกคือมึงเคลียร์เคลียร์ไปแล้วแต่ว่ามันออกไปตามก็แบบคนมาเติมเรื่อยๆก็แสดง
ขายยาโคตรนะ
กองใหม่ กูจกกองใหม่แล้ว
มือกูยังไม่ได้จับแก้มเขาเลย
ไม่รู้ว่าเขาจะมองเป็นที่จุดเป็นที่จุดหรือว่าเป็นที่กองนะ สภา
มันชุดใหม่ไงมึงเข้าปะเข้าเก็ตป่ะมันมันมัน
เรื่องว่าไปครับ
นานปะเราไปนานปะ
พี่จำจำ
ไม่คือคือมัน
หรอพี่ได้ยิน
ว่าไปว่าไปได้ยินฟังอยู่
พี่จำน็อกซีเรียสได้ไหมที่เราตีรอบแรกอะแล้วเราเราเราไปเอาตังค์จากมันแล้วมันไม่ให้
ที่มันรู้อยู่แล้วว่ามัน
คือพี่ผมไปเอาเอาเอาตังค์มันใหม่ไหมเพราะเรายังไม่ได้ตังค์จากมันเลยนะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวตอนนี้ให้จอยปลดปลด protect มันก่อนเดี๋ยวเรื่องล่าสุดอะเดี๋ยวให้จอยปลด protect มันออกก่อน
แต่แต่คือเอาใช่ไหมเอาตังค์มัน
เอาได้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 
มันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องโดนอ่ะ
เออเออเออ
เอ้ยมาช่วยจบจบท่าเรือล่างอะดิใครใครว่า
พี่ลงไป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 
พี่สวัสดีครับ
เขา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 หลีกให้เรา
ดีครับทอง
เป็นลิตึงมั้งเมื่อกี้
ไม่ไม่ใช่ลิตตึงไม่ใช่ลิตตึงมันคือแก๊งไอ้นี่ไอ้สีเขียวๆอะชื่อเชี่ยแล้วว่าจำไม่ได้ลุงซูอะแก๊งลุงซูอะ เออแต่เขาบอกว่าตอนนี้เขาเป็นประชาชน
งานได้แล้วงานได้แล้วร้านอ่ะ
พัทยาชิวจังอยากให้พี่มานะเย็ดมอนอย่างอ่อย ไม่ได้น้องพี่ขอคุยก่อนเดี๋ยวคุยกับสาก่อนเดี๋ยวคุยกับสาก่อน
ได้ได้ครับทองกำลังไปเรื่องมาสั่ง
ทองแหว่งขี่ไม่รู้ก่อนนะทอง
ได้ได้ครับหรือพี่นุ๊กพี่นุ๊กเจอแล้วทองเลนเขียวก่อนไหมครับ
ก็เลยงั้นก็เลยรูปหน้า
เออปลดโปรเจกต์มันออกมันจะได้ไม่ดื้อ ถ้ามันดื้อก็เอาได้เลยนะของเราเยอะเล่นได้เลยแบบว่าเหลือๆเลยเหลือยังไปตีลิสต์ตึงได้อยู่
เอ้ยกูไปที่สภาไหม
ไปดิ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
กูไปคุยกับมันนะ
จะยอม
ก็เราไปคุยกับมันส่วนตัวดิ
ได้ไหม
อุ้ย คุยเย็ดแม่เอ้ยแล้วกูรออยู่
สภาชวนแล้วใช่ไหมพี่ว่าแบบว่า
ไม่งั้นนะไปปรึกษาสภาก่อนว่าว่ากรณีนี้มันเป็นแบบไหน
เออเห็นด้วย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 
จะได้ไม่ไม่นี่ไม่พลาด
เออแล้วถึงเวลาถ้ามันไม่อยากปลดโปรเจกต์ให้มันจ่ายตังค์มาเราจะไปยุ่งอะไรกับมัน
เดี๋ยว
ไอ้เพราะบอกว่ารอบที่เราเก็บทุกแก๊งอ่ะมันยังไม่จ่าย
โปรเทคเหรอวะ แต่กูว่ามันอ่ะไม่จ่ายเพราะ protect มันกำลังจะหมด
ก็ปลด protect มันออกดิ
หมดยี่สิบเก้าเพื่อน
มันจะหมดไงอีกสามวันมันไม่ได้มัน don't care แล้วอ่ะ
มันมีมันมีแก๊งที่อยากตีมันอยู่นะบอกก่อน
เออใช่ใช่ใช่มัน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 จะ don't care เฮียก็ก็เอามาดิก็เอามาดิก็อยากเจออยู่ก็ให้มันเอามาดิ
มัน timing มันดีอยู่แล้ว timing พวกเหี้ยนี่มันดีอยู่แล้ว
โอ้ยไม่ไม่ได้ตีนิดนิดหน่อยเล็กน้อยเยี่ยมาเถอะ
ไม่วันนั้นอาวุธอาวุธไม่ครบฟังหลังไม่มีจะมียี่สิบหกคนยังไหวเลย
ใช่ใช่วันนั้นยี่สิบหกคน ปืนสองกระบอกด้วย วันนี้นะปืนสี่
อีกรอบไปตัด
ภาพน่าจะคนละอารมณ์
อารมณ์เลย
ไปคุยกับสภา
คุยนะพี่เกียรติอ่ะพี่คุยกับพี่สายยังไม่ได้คุยกับสายเลยครับพี่ stream อยู่
รู้จุดออกเยอะแล้วด้วยไง
ไอพี่ stream อยู่พี่ยังไม่ว่างไงเดี๋ยวค่อยคุยพอดีสายดูลูกอยู่ไงก็เลยยังไม่ได้คุยเลย ค่อยคุยดูก่อนยังไม่ชัวร์เลยว่าจะไปเปล่าพี่ไอ้นี่ไงมันไปแล้วบางทีมันไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยาก stream ด้วยไงเราจะไม่ได้ stream เอา ก็เลยบอกเดี๋ยวดูก่อนเอาแต่ใจก่อนน้อง ไม่ confirm ว่ะ
ตกปลานี่ไม่ใช่ทางผมจริงวะเฮียไม่ว่าจะเป็นที่ไหนอ่ะไอ้เวนเนี่ย
อะไรเหรอ
ผมลองตกปลามาจะบ้า
ตกปลาไม่ work เหรอ
พี่ครับมือเออมือสองเหมือนจะมีคนครับ
เฮ้ย
ชัวร์ว่า
ไอ้เหี้ย
มีคนครับพี่
เสียปูนฟรีละ ปลอมมากอยาก stream เย็ดแม่โทษนะน้อง ไปกดดูย้อนหลังไปถ้ายังโง่อยู่อ่ะมาผู้ส่วนมากคนก็โง่อย่างมึงกูเข้าใจกูไม่ว่าหรอกกูเข้าใจ
เหมือนเขาแค่เข้ามาแล้วก็
กูเข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจคนโง่คือคนโง่เราจะสอนให้คนโง่ฉลาดเป็นไปไม่ได้
มันถือวุ้นมาสอง
ไม่ว่ากันเข้าใจ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่มันไปอยู่ในตู้เซฟนะคะพี่เมื่อกี้
เฮ้ยไอสัตว์ตัวมันเล็กจัดเลยดิน้องนั่นน่ะ
อ๋อเจ๊แล้ว
เออบัวใต้ตมไอ้เหี้ยได้ตม
เหมือนดักอะไรสักอย่าง
บัวยังมีวันโผล่ไอ้เหี้ยที่เขาไม่คิดกลับโผล่อยู่แล้ว มันตมล้วน ไม่มีบัว
รัดเข็มขัด
ไอ้เหี้ยแบรี่เนี่ยตมล้วน
กองหน้านิดนึงมันจบอะแทงไหม
ไหน
แทงดิ
จะรออะไรอะใคร
กองหน้า
แทงหมดอะ
มาดิมาอยู่ไหนเจอท่าเรือวะ
มาแล้ว
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าอีกคนนึงมาเห็นปะ
ปล้นได้ปล้นได้พี่ยิงให้พี่ยิงให้
ระวัง ไอ้ไอ้ไอ้มา
ขึ้นรถไปแล้วปล้นมันได้ปะปล้นมันหมอมีปล้นได้
ไปเลยไปเลยไปเลย ให้มันมาเติมนะวิดีโอ แต่ไม่น่าเอากับเราอะว่า
ไม่เอาหรอกมันไม่เอาหรอก
เห็นไหม
ไม่ได้ปะ
หมดแล้วพี่น่าหมดแล้ว
ต้องแทงมันไปบอกช่วยด้วยช่วยด้วยกู
ทองเริ่มงัดยังทอง
ไอ้ทองกำลังงัดอู่เก่าแล้วครับ
เดี๋ยวพี่กำลังไปดีที่
รัดเข็มขัด
รอเก็บศพเพื่อนมั้ง
ตอนนี้บ้านตอนนี้บ้านมันรีแล้วป่ะ มันไม่รีป่ะ
เออบ้านมันรีเมื่อไหร่วะอยากรู้ว่ะอันนี้
รีไปแล้วนี่ยี่สิบห้าไม่หรอ
แต่ว่าก็ไม่มีบ้านแล้วดิอ้าวไอ้เฮียบ้านก็สนานดิบอกให้
แล้วน้องก็ได้หมดเอาดิทั้งนั้นอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีบ้านก็สนานอยู่นะกูบอกให้เราไม่อยู่แค่ไม่กี่คนเองกูว่าสบาย ถ้าต้องเล่นอ่ะถ้าแบบมันจะเอาจริงอ่ะแล้วไม่มีบ้านเนี่ยกูว่าโอกาสหายเยอะด้วย
เล่นกองโจรของเราอ่ะ
เออโอกาสโดนย้ำแบบเยอะสัสๆอ่ะไม่มีบ้านด้วย
มีสภาคิดได้ไม่มีสภาคนไหนตัดสินได้ป่ะตอนนี้ปรึกษาแม่เขาเขาเขาเดินไปปรึกษากันต่อ
อะไรวะ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ไม่ป่านนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบรี่น่ากำลังหาที่อะไรด่าพี่แล้วตอนนี้
มันงัดมา
มันแค้นแล้วมันแค้นแล้วไอ้เหี้ยป่านนี้มันแค้นแล้ว
ช่วยช่วยดักงานได้หน่อยได้ไหมครับ
พี่ไปดูตึกแดงให้
แวนพี่เอาปูนทั้งหมดไปที่แวนไหม
เออขับรถไม่แน่ใจครับพี่ มันเป็นรถไอ้ที่แบบว่า แต่มันมาสองคนนะคะพี่ อีกคนนึงถอดเสื้ออีกคนนึงถือไม้พูอีกคนนึงถือปากฉลาม
และและคนและคนที่ไปตกปลาได้
ไปกูเล่นเกมอยู่ไม่มีเวลาคิดคำด่าอย่างโง่เลยก็คิดคำด่าด้วยเหี้ยอย่างโง่เลย กูกะแล้วเย็ดแม่กูบอกแล้วแม่คือต้มไม่เคยเชื่อกูหรอก
ทำเป็นสวัสดีแล้วก็วิ่งวิ่งเข้าไปในซอยไปคุยกันหลังซอยอ่ะไอ้ท้อง
หลังซอยเลยเหรอ
เออไปคุยกันหลังซอยกูก็งงไอ้ที่จะเขินอะไรขนาดนั้น
เอางี้เอางี้เอางี้สองอย่างสองอย่างสองอย่างสองสองอย่างไปดีกว่า
ไม่สองครับพี่
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงเนี่ย
วาโลชนะแมตช์แรกวาโลเจอใครวะคนดูผมไม่ไม่รู้เรื่องเลยว่ะเจอใครนะวาโลอะ
เออไม่ได้ฝากหาแท้
เจอใครครับเจอใครเจอใครเจอใคร
ร้านเป็นคนหนึ่งที่คือคนไหนทำอะไรอ่ะ
เราแทงมาเดมาถ้าเราเราแทงมาเดมา
เอาเขาเป็นคนตังค์
สุดท้ายแล้วมันได้สองเคาน์เตอร์งั้นละ
เออเซียเหรอว้าว เรื่อง
รถสีอะไรทองที่งัดอ่ะ
เออรถสีดำครับพี่มากันสองคน แล้วมันจะทำเสียงเหมือนปลอมเสียงแต่มันไม่ได้ปลอมเสียง
บอกไหม
ชัดเลยพี่เรียกเอลีมาด่า
พูดหมดแล้วปะ
ไม่เอาโพสอย่าไปด่ามันสงสารมันไอ้เหี้ยตอนนี้มันก็นั่งเจ็บใจอยู่ในเคสแล้วมันไม่มีเพื่อนเล่นเกมมันจะร้องไห้แล้ว ตอนนี้ไม่มีใครเอามาแล้วดูดิมีใครเล่นกับมันที่ไหนอะ
กูยังจก
ไม่มีใครเล่นกับมันแล้วจริงพี่เห็นว่าล่าสุดมันมาชวนคนอื่นไปเล่นเกมเหี้ยอะไรมันไม่รู้ไม่มีใครเล่นกับมันเลย บอกพี่แบร์ปัญญาอ่อนเลยไม่อยากเล่นด้วยเขาบอกเงี้ย มันจะร้องแล้วไม่มีใครเล่นกับมันบอกจะร้องแล้ว
ยังไม่ได้จกเวลาร้านมาพอดี
เออในแบร์มึงขับรถไปหาน้องดีกว่าไปพัทยาดีกว่าแล้วก็ให้เมียมึงด่าต่อกูว่าหนักกว่าเดิมผมพี่ว่าไปไปไม่ได้หรอกเชื่อพี่ดิ ไอ้เหี้ยเขาตัวกลัวเมียขึ้นกระบาลแล้วตอนเนี้ยล่าสุดเขาบอกว่าเขาออกจากบ้านจะโดนด่าเลย
เฮ้ย
เขามาหาพี่โรงพยาบาลเขาจะออกไปข้างนอกจะโดนด่าเลยเขาเขาไม่กล้าเสี่ยงไปพัทยาหรอก
ไม่พี่นุ๊กขึ้นล็อบล็อบแดงอ่ะ
เนี่ยล็อบบี้เหรอ
จริงเหมือนพี่ไม่เกี่ยวน้องไม่ต้องมาบิวพี่พี่อยาก stream เฉยพี่อยาก stream เฉยพี่เก็บไป
ลูกหน้าต้องเฝ้าแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่จง
มันเดี๋ยวพอพี่เที่ยวแล้วพี่ก็อยากเที่ยวยาวๆอีกทีนี้ก็บรรลัยอีก
แล้วค่ะ
งัดไปแล้วงัดไปแล้วจริงๆงัดไปแล้วพี่งัดไปสี่ล้าน ลูกไปทองอะโดน
ใช่ครับ
เชื่อมันเหรอ แล้วแต่อ่าแล้วแต่อ่าอ่าอ่าแล้วแต่อ่ะแล้วแต่ มันกลัวเมียมันเลยไม่กล้าไปนี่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 คือจะต้องให้กูกลัวเมียเหมือนมึงให้ได้เลยอ่าโอเคอ่ะอ่ากลัวเมียเหมือนมึงก็ได้ อ่ากูกลัวเมียเหมือนมึงก็ได้ อ่ายอมยอมกลัวเมียเหมือนแบรี่ก็ได้ ดูแลเทกับไปคอยเหลือโกห้าไอ้ผลเกินไปอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าแช่งแรงมากอันนี้แช่งแรงเกิน ไม่แย่ขนาดนั้นหรอกไอ้น้องเดี๋ยวมันก็ฟื้นกลับมาได้เว้ยนี่โกสองจะกลับมาโกหนึ่งแล้วครับแต่ไม่น่าเสียฟรีนะเอาจริง ตอนแรกกดตอนไม่ stream rank บวกสองเกมติดจะ up เป็น Plat ก็เลยกะเฮ้ยเปิด stream ดีกว่า Plat ออก stream ซะหน่อยเรียบร้อยเย็ดแม่ตกลวนเฮียเนี่ยอย่ามาใช้คำว่าเหมือนกูอ๋อเพราะกูหนักกว่าเหรอหรืออะไรเพราะกูหนักเลยหรือว่าไงหรือว่าอะไรหรือยังไงไม่เข้าใจ ไอ้ยคุณเป้ครับคุณครับขอบคุณเสียเป้ด้วยขอบคุณจ่าซ่าขอบคุณครับขอบคุณครับน้องชายเหลืองของพี่ขอบคุณครับ แน่นอนไฟก็เหลืองเคืองได้ไงน้องน้องชายของพี่ แม่พี่ขอแจมอีกกองได้วะค่อยลง
ไม่ได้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 พี่เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับเดี๋ยวรวบไม่ได้ไม่ได้
ถ้ายังไม่ได้จบต้องหนีป่ะพี่หรือว่าบอกเขาอะพี่
อะไรนะ
ถ้ายังไม่จบอะต้องบอกเขาป่ะหรือว่าต้องหนี
ทองเอาที่งานให้พี่หน่อยดิทอง
เจอเจอที่ไหน
รัดเข็มขัด
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
จกไม่มีปูนในตัวก็บอกว่ายังไม่ได้จกเขาก็จะบอกให้ออก
เขาบอกต้องหนีพี่
ไม่จกต้องหนีด้วยเหรอวะ
มันเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงเหรอเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงไหม
อ้าวแล้วพื้นที่สุ่มเสี่ยงคือปกติเขาขับไปเจอคนยืนใกล้ๆปูนเขาก็จะจับเลยเหรอแบบว่าถ้ายังไม่จกอ่ะ
มันมีจุดขึ้นพอดีหรือเปล่า
อ๋อจุดขึ้นใกล้เคียงเงี้ยเหรอ
เออ
ฮัลโหล เราเป็นเราเราคนโดนกระทำเราเป็นคนโดนกระทำ นั้นสามารถ เอามาเป็นเรื่องได้แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับเรื่องแล้ว protect มันจะหมดอีกสามวันเรารอ protect มันหมดแล้วก็ใช้เรื่องนี้ตีมันมาหรอ
น่าสนใจ
เพราะว่าไม่งั้นเราต้องเอาเรื่องนี้ไปไปปลด protect มันแล้วมันจะหาเรื่องอื่นยากที่ไปตีมัน
เออถูกอันนี้เห็นด้วยดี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 เห็นด้วยเห็นด้วย
แล้วแล้วแล้วเมื่อกี้กูถามมาแล้วว่า
ตัวแรงมาด้วยว่ะ
เก็บได้เท่าไหร่เขาบอกเก็บได้สองอาทิตย์แต่วันอีกสาม
เอองั้นเก็บไว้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 เก็บไว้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 
ได้ได้ได้
แหล่งหาเงินชั้นดีของเราเลย
อะไรวะเนี่ยเยอะวะเนี่ยพี่
เยี่ยแทงกันหา
แล้วมันยี่สิบเก้าคือผมก็แบบแบบว่า เหมือนเดิมเลยนะพี่ไปถาม
แวนอื้อเลยว่ะ
ไม่ไม่ไม่
แน่นน่ะ เรียบร้อยเค้งไปหนึ่งคว่ำไปหนึ่ง อีกหนึ่งชนกัน ตามมาอีกหนึ่ง มีดักหน้า
โอ้ยเฮีย
ซิมซิม งัดมาได้ห้าสิบสองห้าสิบสองอัน
ดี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 เก็บไว้
เฮ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ยพี่
ไล่ผิดคันเขาไล่วิชั่นผิดคัน เขาไล่ผิดคัน เขาไปไล่วิชั่นอีกคันหนึ่งที่สวนมาพอดีแมน รอด
โอ้
รอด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 เขาไล่วิชั่นผิดคัน
หมดยังวะตรงไหนอ่ะ
แบนไม่ค่อยผิวเลยว่ะ อะไรนะเขาจะขอจกตัวดูก่อนให้เจอปูนก็จับอ๋อจะขอจกจกตัวดูก่อนให้เจอปูนก็จับโอเคครับเรื่อง นี่ขับโชว์ไปยาเลยไอ้แวนขับจะต้องซิ่งขนาดนี้
สรุปเมื่อกี้คู่ดาวกี่กี่นาทีอะจำได้ไหม
เฮียผมขับยาว คืออะไรวะปูนเหรอ
แปดแปดแปด
เฮ้ยหลงไหลไหหลำมาแล้วเหรอเพื่อน ไอ้เฮียมาแบบไม่พูดด้วย
มันกดไมค์แต่มันไม่ได้ยินเสียงว่ะ
แม่แกล้งโชว์รถสีขาวให้มันเกมดิ พูดนิดตึงดิ ไอ้หลงพูดดี
เออไม่ได้
หรอก็เมื่อกี้บอกไม่ได้ยินก็เลยเทสไมค์อ้าว
เอ้ยเฮียไอ้สัตว์ไอ้เด็กเฮีย ด้านเฮียจริง แบบหน้าแกล้งชวนมาให้เกมหน้าแกล้งชวนมาให้เกมนะแวน ไอ้เฮียเมื่อกี้ลิ้นตึงนะสีขาวอะ
อ่า เดี๋ยวรอก่อน เขาเรียกว่าเลี้ยงเหยื่อพี่พี่รอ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 เอายามาเดี๋ยวรอยามาเดี๋ยว
อ๋อโอเคเออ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 ได้เอายาวดีกว่าคุ้มว่ะ
แก่มากมั้งไอ้ที่แก่ไอ้เหี้ยแว่นแก่
นี่ครับรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คันนี้นะครับ
ไอ้เฮียไอ้เฮียลิงเฮียไอ้สัตว์
เฮ้ยตรงไหนจบหมดแล้วเหรอ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
เฮียอุลังอุตังขึ้น
ซ่อมไปไม่มีคนซ่อมเลยกูซ่อมสี่ตู้นะนอกเมืองก็ซ่อมไอ้เหี้ย
ไม่มันมีคนแอบจกปูนอยู่หลงไอ้แก๊ง NOX อ่ะไอ้แก๊ง NOX อ่ะมันแอบจกปูนอยู่แก๊ง NOX อ่ะ
คนขายยาเต็ม
กับพวกลิตตึงอ่ะ หลงมาเอามาดิพวกจุดขายยาไอ้ลิตตึงอ่ะพวกแก๊ง NOX อ่ะมาเอามาดิ
ยามีใครอีกป่าวะเผื่อขายแล้วเจอเดี๋ยวบอก
ไม่รู้ว่ะตรงตรงกูไม่มีแล้วนะ ถ้ามีก็อยู่ที่สกอตปากอตได้จริงไว้ใครก่อนมาก็น่าทิ้งให้แล้วมั้ง
ทิ้งไว้แล้วแต่น่าจะหมดแล้วปะ
มีเหลือไหมคะพี่
ยาไม่มียาไม่มี
ไม่มีมาสักพักแล้วนะที่ขายขายก็ล็อตเก่าทั้งนั้นอ่ะ
เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณนารายขอบคุณรักด้วยครับผมขอบคุณครับ
แดงพอใช้
เสียขอบคุณครับ
ฝั่งนู้นยังไม่จบเหรอคะพี่
ก็คือพี่ฟาร์มพี่ได้เหรียญทองเยอะบ้าดวงดีบ้าได้แปดสิบสองเหรียญครับแปดแปดสองแปดสิบสอง
เดี๋ยวค่อยไปถึงนู้นก็ได้
โอเคโอเค
แปดสองแปดสอง ก็ถือว่ามาตรฐานดี
หมดแล้วครับเดี๋ยวทองไปฝั่ง
ถือว่ามาตรฐานดีครับ
ทองอยู่ไหนอะทอง
ไอ้ทองอยู่ลงไหลกับพี่ๆค่ะ
ไม่ก็แบบว่ากลางๆก็เฮียรอบแรกเฮียกว่าเยอะ แปดสิบสองก็โอเคอยู่ รอบแรกแม่งเฮียกว่าเยอะ รอบแรกได้เจ็ดสิบเจ็ดสิบสองมั้ง อย่างเฮียเลย ผมมีเหรียญทองดองไว้ร้อยเก้าสิบกว่าเหรียญแล้วตอนเนี้ยร้อยเก้าสิบอะประมาณร้อยเก้าสิบอะที่ดูไว้อะก่อนก่อนออกเมื่อคืนอะร้อยเก้าสิบ หมดแล้วใช่ไหมแวนตึกเรา
หมดแล้วพี่ Let's go
เอ้ยตึกทองเหมือนมีรถนะครับ
ตึกห้ากอง
ตึกห้ากองเหมือนมีรถด้านบนครับพี่
ไม่ใช่พวกเราเหรอเฮ้ยมันลงมาแล้ว
ไม่ใช่ครับพี่มันลงมาแล้วพี่
แท็กแท็กสีแดงดูดิคุณลงไปลงไปลง
ได้สีแดงครับสีแดงสีแดงมันไหลไปแล้วออกไปแล้วครับทางทางที่รถเพื่อนอะ
ไปแล้วไรเขียว
มันไม่แอบจกเหรอ
มันเหินขึ้นข้างบนจบ
เดินขึ้นมา
เวน
รัดเข็มขัด
ไอ้ทองขึ้นไปเก็บไว้
มีเหินขึ้นไปจกซะด้วย
หมดเลยครับพี่มันจก
นี่ไงเฮียคันนี้
เอ ที ซี อีกป่ะไอ้สัตว์ไปดูดิ
มันจกกองเดียวมันไปเลยพี่มันจกกองเดียวครับพี่
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อยากให้รู้
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
นี่ไงอยู่ลายเขียวเนี่ยพี่เจอแล้วอยู่ลายเขียว
ไอ้นั่นแหละไอ้นั่นแหละ
แล้วนะ
ไหนหัวม่วงอะแหละ
แก๊งอะไรวะไอ้รถคันเนี้ย รถประมูลเหรอวะรถมัน
ไม่ใช่พี่ รถพี่บินอะจำได้ปะ
อ๋อรถที่บิลลี่ใช้
รัดเข็มขัด